บอกว่าให้ลบอันนี้ออกก่อน
เฮ้ยนี่มันมันเข้า พี เอช พี MyAdmin จากไอ้นี่ได้ไหม
ได้ครับ
กดอะไรอ่ะ
กดแอดมินครับอาจารย์
อ๋อ อันนี้เหรอ
ใช่ครับฝั่ง
เออ แล้วทำไมพิมพ์มันเข้าไม่ได้วะ งง
มันเข้ามันต้องเข้าในหน้าแอดมินเท่านั้นครับอาจารย์
เหรอ เออโปรแกรมประหลาดมัน
มันเก่าแล้วแค่อาจารย์
ผมผมสอนวิชาเนี้ยมาก่อนที่มันจะมีไอไอแซม
ต้องเอาไฟล์มาใส่
<laughs> โปรแกรมมาลงก็ใช้ไม่ค่อยเป็นกัน
ลบอ่ะไอ้เนี่ย ไอ้ไฟล์พิมพ์ออกอ่ะอย่างเดียวไม่ต้องลบ
อ๋อโอเคมันต้องมี backslash อีกหนึ่งตัวเนาะ อ๋อพิมพ์มันก็ได้นะแต่มันต้องมี
แล้วก็ทีนี้
backslash อีกหนึ่งตัวนะครับ
เป็นข้างหน้านี้คือชื่อไฟล์ที่มึงทำเมื่อกี้อะอะไร ก็ดูจากข้างหน้า พี เอช พี ก็ได้เนี่ย เนี่ย ก็ได้
โอเค
จะไม่ทำอะไร
เดี๋ยวบันทึกไว้ก่อนนะ
แล้วก็เขียนชื่อไฟล์
โอเค
ดูดูชื่อไฟล์ด้วย
อ่ะโอเคโอเค ครับ
S E S T
เออเข้าท่าไว้
dot H T M L มันเป็นพิมพ์ใหญ่ไม่ใช่เหรอเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ วันนี้ก็เดี๋ยว config กันก่อนนะ ได้ไปคล่องๆนะครับ เอ่อทีนี้พอนักศึกษาเอาไฟล์ลงไปแล้วเนี่ย ไฟล์ลงไปในตัวโฟลเดอร์ htdoc แล้วนะครับ เวลาแก้ไขอย่ามาแก้ไขตรงนี้นะ เพราะว่ามันคนละที่นะครับ ต้องไปแก้ไขใน htdoc นะครับ อ่าโอเค เดี๋ยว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 เราแก้ไขตัว test ก่อนนะ โอเค เดี๋ยวผมแก้ไขนะครับแป๊บนึง
นะ ทำอีกเว็บเอาอะไรเนี่ย
อ่าโอเค ทีนี้นักศึกษาเติมตรงนี้ให้ครับ เอาเงยหน้าขึ้นมาดูก่อนเนาะ เติม meta charset ยู ที เอฟ แปด นะครับ มันจะทำให้เว็บเราแสดงภาษาไทยได้นะครับ เติมไว้ที่ส่วนหัวตรงนี้ เติมไว้ใน head นะ อ่าเดี๋ยวผมผมแปะไว้ในกลุ่มเลยแล้วกันนะ นะครับ อ่าโอเคนะ เติมอย่างนี้นะครับ แป๊บนึงนะ อยู่ไหนแล้ว โอเค เนี่ย เติมตรงนี้นะ ตรง head นะครับ แค่บรรทัดเดียวนะครับ ใส่ไปใน head นะครับ อ่า นักศึกษาไปแก้ใน htdoc นะ ไฟล์เราย้ายมา htdoc แล้วใช่ป่ะ นะครับ ไปแก้ไฟล์นั้นใน htdoc นะครับ แล้วก็จากนั้นพอเซฟเสร็จปุ๊บนะครับ ก็มาเปิดในนี้นะ ไม่ใช่ดับเบิลคลิกในนั้นนะครับ มาเปิดตรงนี้นะ localhost นะ แป๊บนึงนะ อยู่ไหนวะ แต่งงๆหน่อยนะ แรกๆมันจะงงๆหน่อย โอเค เดี๋ยวผมทำความเข้าใจอีกรอบนะ อ่า อ่า ฟังฟังฟัง เรามี ตอนนี้เรามีเหมือนมีตัว เริ่มตรงไหนก่อนดี มีตัว Apache Apache เป็นชื่อโปรแกรมเนาะ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์ Apache นะครับ Apache เป็น อ่า Apache มันเป็น เว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ เว็บเซิร์ฟเวอร์ แต่ทีเนี้ยเราไม่มีเว็บเซิร์ฟเวอร์จริงๆ ให้ใช้ตอนนี้ เวลาเขาเขาหัดเขียนโปรแกรมเขาจะใช้เครื่องเราเองเนี่ย เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์จำลองนะครับ อ่ะ พอเราสมมติว่านักศึกษากลับไปที่บ้านน่ะ นักศึกษาสามารถติดตั้ง Apache ลงได้นะครับ แล้วก็ติดตั้ง MySQL พี เอช พี MyAdmin นะครับ ก็คือไปโหลดจากเว็บมาติดตั้งนี่แหละนะครับ แล้วก็รู้สึกจะมี ไอ แซม พี พี ที่นักศึกษาเคยใช้ใช่ป่ะ นะครับ ตอนหลังน่าจะมีเป็น เป็น เป็น box set เป็น เขาเรียกว่าเป็น เป็นก้อนใหญ่แล้วก็ลงนะครับ เข้าใจว่าอย่างนั้น ผม คือรุ่นที่ผมเรียนอ่ะ ไอ้รุ่นที่ผมสอนก่อน แล้วก็เรียนไปก่อนนะ ไม่ มันไม่มี แซม พี พี แต่ก่อนไป config เองหมดเลยนะครับ ก็เลย ก็เลยใช้ไม่เป็น แต่ว่าโอเค อาจารย์ไก่ก็บอกเออลงไว้ให้แล้ว มันก็ง่ายดีนะเมื่อกี้ กดสตาร์ทอย่างเดียวนะ ทีนี้พอลงเสร็จปุ๊บใช่ไหม สมมตินักศึกษาไปลงที่บ้านอ่ะก็กด start แบบนี้นะครับสองอันก็คือ start ตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วก็ start ตัว start ตัว MySQL นะครับ start server เนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงก็คือ เซิร์ฟเวอร์เนี่ยปกติแล้วมันจะเป็นเซิร์ฟเวอร์บน บน Linux นะครับปกติมันจะเป็น เขาจะลงเว็บเซิร์ฟเวอร์บน Linux เพราะว่ามันเสถียรกว่าไม่ต้อง restart บ่อยๆเวลามัน hang นะครับ แล้วก็ พอลงเสร็จปุ๊บเนี่ยเครื่องเราก็จะถูกพอเราสตาร์ทปุ๊บเครื่องเราจะถูกจำลองเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับอ่า ทีนี้ เราต้องเอาไฟล์ที่เราเขียนเสร็จแล้วไปฝากไว้ในเว็บเซิร์ฟเวอร์ต้องไปฝากไว้อันนี้รู้รู้ยัง ยังไม่ได้เรียนใช่ไหม ไปวิธีไปฝากไว้ก็คือ เราต้องเอาไปฝากไว้โฟลเดอร์ชื่อ อ่าเมื่อกี้ที่ครูลงไว้ให้นะครับ ฝากไว้โฟลเดอร์ชื่ออ่า xampp htdoc นะครับ แต่ถ้านักศึกษาลง Apache อย่างเดียวอ่ะมันจะไปอยู่ใน Apache แล้วก็ slash เอา backslash www world wide web ไปลงในนั้นนะครับแล้วแต่ว่ากฎเกณฑ์ของเซิร์ฟเวอร์อ่ะเขาให้ลงที่ไหน นะครับ อ่าแต่ทีเนี้ย ก็ถ้าเป็น XAMPP ก็คือลงในนี้นะครับถ้าไม่มั่นใจก็ถาม ChatGPT ก็ได้นะครับว่าลงแม่งลงตรงไหนวะอะไรเงี้ยมันก็ประมาณนี้นะครับ อ่าไปลงเสร็จปุ๊บนะครับพอนักศึกษาสตาร์ทเสร็จปุ๊บเนี่ย เวลานักศึกษา สมมุติว่าอย่างเว็บเว็บของพระนครอ่ะมันก็จะมีเซิร์ฟเวอร์อยู่ถูกไหมเราก็เอาตัวเว็บที่เขียนเสร็จแล้วไปลงในเซิร์ฟเวอร์นะครับเวลาเรียกใช้เนี่ยเราจะเรียกใช้ ชื่อของ domain name นะครับ domain name ของพระนครคือ พี เอ็น อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ domain name ของพันทิป ดอท คอม ก็พันทิป ดอท คอม domain name ของธรรมศาสตร์ก็ ที ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช domain name จุฬาก็ จุฬา ดอท เอ ซี ดอท ที เอช แบบนี้แบบนี้นะครับ แต่ว่าในเบื้องหลังของมันน่ะเป็นตัวเลขตัวเลขตัวเลขเอ่อตัวเลข ไอ พี นะครับเช่นสมมตินะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองจุดเจ็ด สมมตินะสมมติอ่า ทีนี้ เอ่อ เนื่องจากว่าเครื่องที่เราลง Apache เราลงเครื่องเดียวกันแล้วก็เซิร์ฟเวอร์จำลองมันยังไม่มีชื่อนะครับโดยปกติเวลา install อ่ะ อ่าเขาก็จะใช้ชื่อคำว่า localhost ครับเป็น มันเปลี่ยนชื่อได้แหละแต่ว่าปกติเขาใช้คำว่า localhost นะครับเป็น default นะครับเวลานักศึกษาเรียกก็ localhost ก็คือเรียก host ที่อยู่ในเครื่องนักศึกษาเอง อ่า นะครับหรือนักศึกษาจะใช้ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง ก็ได้เพราะว่าเครื่องตัวเองอ่ะมันจะ ไอ พี เบอร์นี้ ทุกที่นะครับมันเคยมีแบบว่า มีคนแฮ็กเข้าไปกระทรวงดิจิตอลแล้วก็พิมพ์ว่าแฮ็กจาก หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง ก็คือแฮ็กจากเครื่องคุณนั่นแหละ กวนตีนไงกวนตีนเข้าไป บอกแฮกจากเครื่องนี้นะครับอะไรประมาณนี้
ก็คือแฮกตัวเอง
เออแฮกตัวเอง <coughs> ก็คือมันเจาะเข้ามาได้พูดง่ายๆนะครับ แล้วก็ทีนี้เวลาที่นักศึกษาเรียน ผมเข้าใจว่าเรียน Database ไปแล้วอย่างที่เพื่อนบอกนะครับ ก็ตอนนักศึกษาเข้าก็คือผมคลิกจากไอ้ XAMPP ใช่ป่ะ
เออ
หรือถ้าจะพิมพ์หน้าเว็บนะครับเปิดเปิด Chrome ขึ้นมา นักศึกษาจะพิมพ์ก็ localhost แล้วก็ backslash php myadmin นะครับ แล้วก็มี backslash ปิดด้วย ถ้าไม่ปิดไม่ขึ้นนะ มี backslash ปิดด้วยนะครับ อ่า นะครับ ก็จะขึ้นนะ นะครับ P H P myadmin ที่นักศึกษาเคยเรียนไปแล้วอ่ะ ทวนให้นิดนึงนะครับ คือตัว database มันชื่อ MySQL ถูกไหม แต่ P H P myadmin อ่ะ มันเป็นโปรแกรมที่จัดการตัว database อีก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 ชั้นหนึ่งนะครับ แล้วทั้งหมดทั้งมวลที่ลงมาเยอะแยะไปหมดเนี่ย มันก็ใช้ตัวไอ้ XAMPP Control Panel เนี่ย เป็นตัวจัดการทั้งหมดอีกทีหนึ่งนะครับ นักศึกษาจะได้ไม่ต้องไปสตาร์ทเองเนาะนะครับ อ่ะก็ใช้ง่ายเลยนะครับ ต้องขอบคุณอาจารย์ไก่ที่เอามาลงให้นะครับ ก็พอใช้เป็นมันก็ง่ายนะครับ ดังนั้นนักศึกษาต้องก๊อปไฟล์ไปลงไว้ที่นี่พอเขียนเสร็จนะครับ หรือถ้าเกิดนักศึกษาเขียนไปบนนี้เลยก็ได้ก็ก๊อปมันลงไปบนนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลเวลาเรียกไม่ใช่เรียกอย่างนี้ ไม่ใช่เรียกอย่างนี้นะครับ ก็คือเรียกผ่าน localhost นะครับ เราตีต่างว่าเราอยู่คนละที่กับโค้ดแล้ว เราก็เรียกผ่านเบราว์เซอร์เรา แต่ถ้านักศึกษาไปดับเบิลคลิกเปิดตรงนี้ก็ได้ แต่ว่ามันมันก็ดับเบิลคลิกเปิดให้แสดงผลก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเดี๋ยวครูสอน พี เอช พี ไปปุ๊บเนี่ยนักศึกษาดับเบิลคลิกเปิดมันจะไม่เจอ มันจะเปิดเปิดไม่ได้ แต่ว่าตัว เอช ที เอ็ม แอล ยังเปิดได้อยู่นะครับ แล้วเวลาแก้ไขก็แก้ในนี้แล้วก็เซฟในนี้นะครับอ่าเดี๋ยวตัว H เดี๋ยวตัวภาษา พี เอช พี ที่เราจะเขียนน่ะ เวลาที่เขียน พี เอช พี ไปแล้วนะครับอ่าภาษา พี เอช พี เนาะ มันจะเป็นแท็กที่แทรกลงไปใน เอช ที เอ็ม แอล นะครับ แล้วก็
ไม่ไฟเฟ
โค้ดเนี่ยมันจะเห็นในฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็ในฝั่ง User เนี่ยจะเห็นแค่แบบหน้าจอล็อกอินอะไรแบบนี้นะครับ ดังนั้นก็จะต้องเรียกผ่าน localhost เป็นหลักนะครับ ตรงนี้มีใครสงสัยอะไรไหมนะครับถ้าไม่มีก็เพิ่มในส่วนของ meta charset นะครับ ยู ที เอฟ แปด นะครับ ยู ที เอฟ ยู ที เอฟ ยู ที เอฟ แปด เป็นฟอนต์ภาษาไทยเนาะนะครับ นักศึกษาอาจจะคุ้นๆผ่านหูเพราะว่าตอนเรียน database มันก็บางทีเราเก็บภาษาไทยในฐานข้อมูลต้องใช้ ยู ที เอฟ แปด นะครับอ่าประมาณนี้ คงคุ้นแล้วล่ะพอคงคงคงได้เคยเรียนไปบ้างนะครับ โอเคเอ่ออ่ะเดี๋ยวขึ้น พี เอช พี นิดนึงแล้วกัน
เรื่องของเยอะ
พอเดี๋ยวดูนะ อันนี้ใช้เป็นแล้วใช่ป่ะ หรือลืมไปหมดแล้ว เนี่ย โอ้ โอ้
วันเด็กวันไหน พรุ่งนี้ วันเด็ก
เนี่ยมันไม่ใช่วัน
แล้ว
เกี่ยวอะไรกับฆ่าตัวตาย
อะไร ไม่ใช่คือไม่ใช่อะไรหรอกคือ คือ วันวันที่สิบมันตรงกับไม่รู้มันตรงกับวันหยุดไหม มันเป็นวัน เขาเรียกว่าอะไรวะ วันวันไอ้ ไม่ มันตรงกับวันเด็กไหม
มัน
วันเด็กมัน ไอ้ที่สิบ
เดี๋ยวผมขอแทรกไว้อันเก่าก่อน
คือมันมันต้องไปดูใหม่
อ๋อเอาเรื่อง
นะ
อืมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เด็กไหม
เอาใหม่ดีกว่า โอ้นะ
ฮะ ตกไง พวกมึงก็พิมพ์ไป รีบไป สวัสดี อืม อืม อืม
ขนมนะรู้จักเหรอ ติดตามไหม เออชื่อแก้มชื่อแก้ม มีถ้าคุณมาสักเหี้ย จะจำขนมเฉย เป็นโอ้ ว่า มีรอยสักโคตรเท่เลยแต่สักกับผมเลย เอ้ย
มันต่างหน้าอะไร
เท่นะ
อืม
ตอนกูโกนหนวด
กูจะกูจะอัพการ์ดจอ
เอ้ยแต่มีรอยสักไง
มันอัพได้ที่ไหน
แต่ทวิตเตอร์เป็นตัวเอง
อัพได้ เออมึงไม่รู้เหรอ
แต่ที่อะไรจอ ถ้าคอมคอมอัพได้
มึงรู้ได้ไงว่ามันอัพไม่ได้
อ๋อ ไม่ติด อะไรติด
นี่ไง แถว
เหมือนฟิล์มเลยเนี่ย
การ์ดจอ
เฮ้ยมีความ
เอาคอมมึงไม่ใช้ถึงนี้
เอางานจัด
นี่ไง
นี่นะ
ก็จอมึงเป็นออนบอร์ด
จอห์นต่อมาเลย
ไม่
เก็บเสียงเปิดหน้าเตา
คอมมัน
ไม่เอาคอม
มันมีราคาคอมด้วย แม่
โอ้
ทำไมกูไม่อยากเอาคอม
คงแพง
ในหน้าใส
กูเอาคอม
อืม
เกลียดเอาคอม
ไม่เกิดรู้ว่าปุ๊บอ่ะไม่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 เขียนไม่ที่เขียน
ที่เป็นหน้าใส เป็นเป็นแนะนำตัว เอ้า หาย
แป๊บนึงนะ
นะ
ไม่ดีดี
ไม่เจอ เห็นแล้ว
สอง
โอ้ยตก พิมพ์ตก อ่า โอเค อ่ะ โอเค ทีนี้ เอ่อ พิมพ์แค่นี้แหละนะครับ ให้ดูก่อนนะ ตึ๊ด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  เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มสไตล์ก่อน
อะไร เมื่อวานมามา
เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเอาแค่นี้ก่อน สามโมง
มาแต่เมื่อวานเลยดีกว่า เจ็บหัวแล้ว
ในเบื้องต้นนะครับ เราใช้ภาษา C นะครับใช้ภาษา พี เอช พี นะครับ สามารถแทรกแท็กเข้าไปได้นะครับ ใน เอช ที เอ็ม แอล เลยนะครับ แล้วก็นักศึกษาเซฟเป็น test dot พี เอช พี นะนะครับ เป็นไฟล์ที่นามสกุล dot พี เอช พี นะ แล้วย้ายไฟล์นี้เข้าไปเซฟใน htdoc นะครับ อ่า นะครับ อ่านักศึกษาดูโค้ดก่อนนะครับ โค้ดของ พี เอช พี ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นคำสั่ง print นะครับ แต่ว่ามันใช้คำว่า echo ครับ echo เนี่ย อันนี้คือในวงเล็บเนี่ย เป็น tag เอช ที เอ็ม แอล นะครับ เวลาที่มัน มันปริ้นออกมาเป็นหน้าเว็บนะครับ หน้าเว็บตัวนี้นะครับ อ่า ทีนี้ <coughs> โอ้ย นะ มันดูโค้ดได้ไหม ดูโค้ดไม่ได้หรอ โค้ด
เราย้ายมันเข้าไปด้วย เออ ที่สองก็เปิดแล้วที่ไหนเปิดไฟล์ไอ้ที่สองไอ้ที่สองเลย
ก็ก็จอมึงฝั่งเมนบอร์ดเลยก็จอมึงฝั่งเมนบอร์ดเลยโอ้โหเหี้ย
อ่ะเจอแล้วครับอ่านักศึกษาดูตามผมนะนะครับอ่าอันนี้เป็นตัวไฟล์ที่เราเซฟนะนะครับ เดี๋ยวอธิบายขั้นตอนการทำงานของมันก่อนนะนะครับ ผมได้สร้างไฟล์ตัวนี้นะครับ ชื่อ อ่า test dot php นะครับ แล้วก็โยนไฟล์นี้ลงไปใน htdoc ตัวนี้นะ นะครับ เสร็จแล้วผมเปิดผ่าน localhost เปรียบเสมือนว่าผมนั่งอยู่ที่อีกบ้านหนึ่ง
กรอบ พี เอช พีแล้วก็ชื่อไฟล์
แล้วก็เปิดเว็บไซต์นะครับ อ่า เป็น localhost
ชื่อไฟล์ dot php
เป็น test dot php นะ
R
ทีนี้นักศึกษาดูนะครับ
เก้าเก้า
โค้ดที่เราใส่ลงไปเนี่ยมันเป็น echo นะครับ แล้วก็
P
ข้างในเครื่องหมายคำพูดเนี่ยเป็น เป็นตัวโค้ดที่เราต้องการให้มันแสดง
ไฟล์
ไปยัง ไปยังเครื่องของ user นะครับ แต่เราไม่ได้ส่งไปทั้งหมด เราส่งเฉพาะไอ้นี้ไอ้ตัวนี้ไอ้นี้ไปนะครับ เนื่องจากว่าโค้ด พี เอช พี อ่ะมันเป็นเขาเรียกว่า server side script อ่ะฟังดีๆนะ เขาเรียกว่า server side script เป็นสคริปต์ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันมีโค้ดลับที่เราไม่ต้องการให้ user รู้ ถูกไหม เพราะว่าในฝั่ง user อ่ะเวลาที่เขาคลิกขวาแล้ว view code อ่ะเขาจะเห็นโค้ดหมดเลย แต่โค้ดของ พี เอช พี อ่ะ มันมันเป็น server side script มันก็จะส่งไปเฉพาะ อันนี้ในในเครื่องหมายคำพูดเนี่ยเป็นฝั่งเซิร์ฟเวอร์ที่จะส่งไป แต่ว่าตัว echo เนี่ยไม่เห็น หรือตัวติดต่อฐานข้อมูล เช่น password ของฐานข้อมูลพวกนี้จะอยู่ใน พี เอช พี แล้วมันก็จะเห็นเฉพาะในฝั่งเซิร์ฟเวอร์ มันจะไม่เห็นฝั่ง user อันนี้ผมจะเปิดให้ดูนะนักศึกษาเงยหน้าขึ้นมาดูก่อนนะครับ อ่า อย่างสมมุติว่าเราแสดงอันนี้ อันนี้คือฝั่งเซิร์ฟเวอร์ ไอ้ฝั่ง user นะครับ อยู่ที่บ้านแล้วก็เปิดเข้า localhost แล้วเข้า test dot php นะครับ มันจะขึ้น สอง อันนี้ถูกไหมเมื่อกี้ที่เราแสดงถูกไหมทีนี้พอคลิกขวา view code นะครับ ก็คือดู source code ข้างล่างนะครับ จะเห็นแค่นี้ อันนี้คือที่มันส่งมาฝั่ง user จะเห็นแค่นี้ นะครับ ทั้งๆที่เราเขียนไปยาวๆ ถูกไหม เขียน echo ไปด้วย แต่ว่ามันเห็นแค่นี้ มันเห็นเฉพาะในตัว เครื่องหมาย คำพูดนะครับ ที่ให้แสดงหน้าจอเฉยๆนะครับ อ่า สิ่งที่ พี เอช พี ทำก็คือว่ามันจะ gen มันจะ gen อ่า เอช ที เอ็ม แอล อ่ะปะเข้าไปนะครับ สมมติว่าสมมติว่ามันไปดึงข้อมูลมาจาก ฐานข้อมูลนะครับ หรือว่ามันติดต่อฐานข้อมูล ไอ้ส่วนนี้มันเป็นความลับ เพราะว่าบางทีเราเขียนโค้ดเราต้องใส่ password ของฐานข้อมูลอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ มันก็จะไม่ส่งตัวนี้ไปยังตัว อ่า user เพื่อไม่ให้ user เห็นนะครับ อ่า ก็จะเห็นปะ ปะแท็ก เอช ที เอ็ม แอล ไปแบบนี้ก็แสดงโค้ดไป เวลาดึงข้อมูลมาก็เอาเฉพาะข้อมูลที่ดึงเสร็จแล้วอ่ะ ปะเอาไปให้ฝั่ง อ่า user user ก็จะเห็นเฉพาะข้อมูลที่แสดง
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ ดังนั้น
เดี๋ยว
ตัว
โปะเลย
โค้ด พี เอช พี จะเป็นเขาเรียกว่า อ่า server side script เป็น สคริปต์ฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะครับ ส่วน พี เอช พี มันจะเป็น user side script นะครับ อ่า <coughs> อ๋อ ในในภาษา เอช ที เอ็ม แอล นักศึกษา ในภาษา เอช ที เอ็ม แอล อ่ะ มันจะปนกันมั่วซั่วไปหมดนะครับ โดยส่วนที่เราต้องการให้มันเป็น พี เอช พี เราจะใช้เครื่องหมายวงเล็บเปิดนะครับ question mark แล้วก็มีคำว่า พี เอช พี นะครับ เพื่อบอกว่าส่วนนี้มันเป็นส่วนของ พี เอช พี นะนะครับ แล้วก็พอใช้เสร็จปุ๊บก็จะมี question mark แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น พี เอช พี ทั้งหมดนะครับ แล้วก็อ่า echo เป็นคำสั่งส่วนหนึ่งนะครับ ใน พี เอช พี นี้แหละ มันมีทั้ง loop สามารถเขียน for loop ได้นะครับ สามารถเขียนตัวฟังก์ชันนู่นนี่นั่นได้นะครับ ดึงฟังก์ชันออกมาใช้ได้เหมือนเป็นเป็นภาษาหนึ่งเลยเขาเรียกภาษา พี เอช พี นะครับ ก็เดี๋ยวครึ่งหลังเนี่ยเราจะเรียนภาษา พี เอช พี นะครับ เพื่อดึงข้อมูลนักศึกษาเรียน MySQL ไปแล้วนะครับ ทีนี้ไอไอโค้ดทั้ง select อ่า update delete insert update delete ทั้งหลายแหละที่นักศึกษาเคยเรียนไปอ่ะเราก็จะมาแปะใน พี เอช พี เพื่อไปดึงข้อมูลจากตัวฐานข้อมูลมาแสดง หรือทำการ select update delete อะไรก็แล้วแต่นะครับ เราจะใช้ พี เอช พี นะครับอ่าประมาณนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็ให้นักศึกษาทำความเข้าใจเนาะนะครับ ทีนี้ในในภาษา เอช ที เอ็ม แอล อ่ะ
ได้
อ่าในในตัวเนี้ยเวลาที่เราใช้ พี เอช พี นะครับ ให้นักศึกษาเซฟเป็นนามสกุล พี เอช พี ครับอ่า
จำได้
ไม่ไม่ให้เซฟเป็น เอช ที เอ็ม แอล นะ เพราะว่า
ไฟล์
มันสามารถจะได้รันพี
ไฟล์ใส่
เอช พี ได้นะครับ
ไฟล์ที่มึงเขียนอะ
แล้วก็
นี้แล้วทีนี้ก็
ใน ในหน้าหน้าจอส่วนใหญ่ก็จะ
อันเนี้ย
เวลาที่เป็นเว็บจริง ๆ แล้วอ่ะก็จะเต็มไปด้วยโค้ดแปลกๆนะครับ บางทีก็
ที่ที่
เพิ่ม JavaScript เข้าไปอะไรพวกนี้เพื่อให้โค้ดมันเป็น
ไฟล์ใหม่
dynamic มากขึ้นนะครับ มันก็จะมีโค้ดแทรกเต็มไปหมด ก็จะมีแท็กเปิดแท็กปิดบอกว่าตัวนี้เป็นส่วนของอะไรอะไรแบบนี้นะครับอ่าอันนี้แต่ว่าผมยังไม่ได้ให้ปนกันมั่ว ก็สามารถแทรกตัว ซี เอส เอส ได้เหมือนปกตินะครับ ใส่ไว้ข้างข้างบนแล้วก็ตกแต่งลงไปได้นะครับ อ่านะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็ทีนี้อ่ายังติดค้างก็คือกลางภาคเนาะยังไม่ได้สั่งงานนะขอดูก่อนเราส่งกลางภาคด้วยนะ งานเดี่ยวนะครับ กลางภาค เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ยากอะไรเนาะครับ ปลายภาคถึงจะพอติดต่อฐานข้อมูลถึงจะเป็นงานกลุ่มนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกแป๊บนึงแล้วกันเดี๋ยวขอคิดก่อนว่าสั่งอะไรดี